พร้อมแล้วก็เดินทาง
มันต้องติดไว้หรอกเนาะเดี๋ยวแม่เราจะมาเชื่ออีก แม่มันต้องล็อกจริงๆน้ำเด้ เอามันคือล็อกบ่ได้
ล็อกล็อกสองฟังแม่ว่า
ขอย่านจะบ่ได้บายน้ำ
หืม
ไออาร์ตจอยดีเลยแต่ไข่สามมือมันจอย
แม่สวัสดีค่ะ
เลย
บอจะขี้เกียจเนาะ
เพราะมันบอกไส้แหม่จอย
ไปจ้าไป สมควรเดินทางนะครับจ้าไปไปน้ำแน่ ไปที่ขอบรถไปน้ำแน่
เอาเอากล้วยบอก
เออ
ของฝากบอก
เอาแจกกี่จะเรื่องกล้วย
อ่านมาเป็นหยัง พี่รถอยู่นี่เหรอ พี่รถอยู่นี่ นั่นเราเครียดแล้วจะว่าอย่างนั้นเป็นแล้ว
เอาไปไหนอ่ะ
นั่น
มานี่ก็ได้ทางนี้ก็ได้ก็จะได้ตาเอกัน
เฮ้ย จ้าเอ๋แบบไหนเดี๋ยวนี้อาด
นี่ไงนี่ไง
จ้าโอ้ยเดินตามหากันเหมือนเพลงนั้นเลย คนที่เคยบอกว่ารักป้าสเต็กขั้นนี่เปิดถามหมอลำนี่หลี เขาอยากไปเบิ่งลูกน้องเขา
ฮาลาสตินี่ฮาลาสติไม่ยังออกมาเบิ่งนั่น
ขึ้นรถรอดิ
คือรถคันไหนอะ คือรถคันไหนล่ะ
เขาผู้ใดมีฟิตี
ตัวเพื่อจะกวนฉัน
โอเคพี่
จ้างกันด้วย
ย่างไป
หัวมัน
บอเราประกล้าย่างอยู่โดนกันแล้วกันแล้วย่านในใจเงี้ยเนี่ยเขาเราประกล้าอยู่โดนเจ้าค่อยนี่
เอาไปสาว
ยี่หลี มือเขา
สิให้เลี้ยงเนี่ยนะ
มือเขากินหมูกระทะนั่นอยากอยู่ไม่อยากแวะเขาไปย่านในใจเงิน
เออแม่สอมาขอ
เออฮันดี
เขาว่ามันจะวางสิยางมัน
เราย่านในใจเงิน สามถ้วยหนึ่ง
ไปแล้วด้วยฮัน
ยังเปียเยเล่อยู่นะ
เออ โอ้ย
โอ้ยเนาะ พระเอกเก่าด้วยนั่น
ได้อีหลี ได้อีหลีบ้างเนี่ย โจกแล้วบัดนี้
เอามาทั้งที มาทั้งที
จากบาทพอดีเลยสิเขียนบอกต่อย
เออ โอ้ยหักเอาเจโอ้ย
เฮ็ดบาปมึงได้ถอ
เท่าไหร่อ่ะ
กัน ไอ้ โต้นั่นจ้ามันนั่นร้อยห้าสิบ สามถ้วย
ถ้วยละร้อยห้าสิบ
บอตัวละห้าสิบบาท
สามถ้วยเป็นร้อยห้าสิบ
สามร้อย
ขอบคุณซอ
สามร้อยนะสามตัวเด้อนั่นเด้อใจมันเบิดทุกคนเด้อนั่น
จ้า
ใจมันเบิดเด้อ
จ้า
เจ้ายังอมเด้อตอนนี้เขาอม
บอก
อมยังนั่น
ขอบคุณค่ะ
นี่ละสอบมีความใจดีนะคะ น้องความ ไปไป
วันนี้ไปกันคนละคันนะคะ
อาอาเอารถมาเร็วๆเขาก็ไป
เอออ๋อ ประมาณว่าสามนาทีมันยืนเนี่ย
ล่างอ่ะดอกตั้งตำรวจนี่
เออ สั่งอย่างสอสั่งล่า
ร้อนเอาบาท
ยิ้มยัง
สั่งล่าอย่างมือนั่น
มือเดียวนึง
ไม่ใช่บัวเธอนี่นะ
วันนี้ก็เป็น
ถืออะไร
เวลาเป็น
เอามันก็บ่ได้
เอาถือจะจะได้ผีมาเที่ยว
ยาฝ้าว ต้องใช้อะไร
กินข้าว
บ่ต้องขายแล้ว ครับไปเลย
มันอยู่ในตลาดก็มันอยู่
อยู่ในตลาดไหมคะ
ตวง ตวงสิบกิโล
ข้าวก่อน ไปเดินทาง
เออ
โอ้
เอ
ย
อ
จอบ
จังน้อยเน่
แม่
บายรอเจ้าโบบายบายแล้วเราสิเขียดเด้
เอา
เฮ้ยโอ้ย
ไปเห็นเห็น
โอ้ยมูเจ้ากัน
อันประตูมันไหลเนาะเจ้ากับปิดพอดีเนาะเออ
แม่ตูมเปิดบานนี่แม่ตูม
โอ้ย
เขาเปิดอยู่ใส่
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
อย่างนั้นที่
ไปเห็นไปเห็นมานะแม่ตูมบ้าง
ไปเห็น
เดินทางปลอดภัยนะคะ
เขามีหลักฐาน
เปิดยิ้มไปเปิดไป
แต่เราก็ว่าถิ่มหลักฐานไว้ เราก็ว่าถิ่มหลักฐานไว้
ฐานนี่อย่างหัวล่างออกแล้ว
จังล่ะอ๋ออ๋อ
อย่าลืมบอกไอ้กินเช้าเที่ยงเย็นเช้าเที่ยงเย็นเด้อ
ว่ามาจะใส่เดี๋ยวก่อน
พ่อกันไว้ที่ไหนนี่สอง
โอ้ยมืออื่นนี่นะเป็นยิบเก้านี่แหม่
โอ้ยี่สิบเก้า
ขึ้นนี่ค่อยไป
ว่ายี่สิบเก้าหรือสามสิบพวกไงจะได้ไปบ่
ไป
บ่เปิดเออลืมมาวงพอแล้วไปไปไปจวงเอาแม่จวงขึ้นรถ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นรถแม่จวง
เบาๆว่ะแม่จะยัดหมอน
มาหน่าไป ยืนแล้วขึ้นรถขึ้นรถเออ แล้วบอกเจ้าขึ้นรถ
รถนี่ยัง
ขึ้นรถเจ้าหน่อยไหม เออเออเออ
ไปไหนวะสัน
เออ
ไม่เขากำลังคิดอยู่ว่าเงินมันเหลือรถคันไหนยังไม่จ่าย
โอ๊ย
เป็นอย่าง
กดประทันวันกดเจ็บ
มาแล้ว
เดินทางนะคะพี่น้อง ไปแล้วเด้อแจ๊กกี้
จ้าขับรถดีๆน้องมา
เดินทางปลอดภัยค่ะ
จ้า
อยู่ กระเป๋าใช่ไหม กระเป๋าหลุย กระเป๋าหลุยอยู่นี่
เฮ้ย
เอาเอากระเป๋าหลุยมาแล้วก็เอา
เชิงรถคันนี้
เสื้อผ้าที่ใส่
แม่นมเปิดดากเปิดดาก
เปิดดักเปิดดัก เปิดดักเปิดดัก
ซ้อมไปรถตู้นะคะ นครพนม มื้อแลงมี มีหวังเล็ก ๆ ว่าซ้อจะมาคืนนะคะ มีหวังเล็ก ๆ อยู่นะ
ฟ้าเราลงเวทีเที่ยงคืนตีหนึ่งคุณ
ก็ช่าง มีหวังเล็ก ๆ
บอก
เพราะว่าบอสเอ่ยปาก
อืม บ๊ายบายค่ะ